บ้านใครไม่มีเตาอบแต่อยากทำเค้กแนะนำสูตรนี้เลยค่ะ เนื้อเค้กฉ่ำมากๆทำง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำเนื้อเค้กกันก่อนนะคะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 1 ฟอง ตามด้วยนมสดรสจืด 120 ml น้ำมันรำข้าว 50 กรัม แล้วก็กลิ่นวานิลาอีก 1 ช้อนชาค่ะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำร้อนลงไปค่ะ 120 ml นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 180 กรัม เกลือป่นเศษ1ส่วน4ช้อนชา แล้วก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ 110 กรัม ตามด้วยเบกกิ้งโซดา แล้วก็ผงฟูอย่างละครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผงโกโก้อีก 35 กรัมค่ะ ก็ร่อนใส่ลงไปรวมกันทีเดียวได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะสำหรับขั้นตอนผสมนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อ batter ของเราจะเหนียว พอเอาไปนึ่งเนื้อเค้กของเราก็จะแน่นไม่อร่อยค่ะ โดยวันนี้เราจะนึ่งใส่ถ้วยพลาสติกไซส์ 3 ออนซ์นะคะ เป็นพลาสติก PP เบอร์ 5 ค่ะ สามารถทนร้อนได้ถึง 175 องศาเซลเซียสนะคะ ก็นึ่งได้แล้วก็สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะสำหรับพิกัดถ้วยเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็จะใส่ batter ไม่ถึงครึ่งถ้วยดีนะคะ จะเหลือพื้นที่ไว้ให้เขาขึ้นฟูด้วยค่ะ 1 สูตรก็จะได้อยู่ที่ 15-16 ถ้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของเพื่อนๆแต่ละคนค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเรียงใส่ซึ้งนะคะ เราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเป็นเวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ตัวเนื้อเค้กของเราก็จะสุกดีแล้วนะคะ นี่ค่ะสำหรับวิธีการเช็คสุกก็ใช้ไม้แหลมจิ้มลงไปค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเหลวๆติดที่ไม้มาก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็ยกลงจากเตาแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นสนิท ต่อมาเดี๋ยวเรามาเตรียมซอสสำหรับราดหน้าขนมกันค่ะ ก็ใช้น้ำตาลทราย 50 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งกวนไส้หรือว่าแป้งข้าวโพดนะคะ 20 กรัม แล้วก็ผงโกโก้ 20 กรัมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่นมสดรสจืดตามลงไปค่ะจำนวน 250 ml ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปกวนได้เลยค่ะ ก็กวนด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนตัวซอสของเราข้นขึ้น นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็ยกลงจากเตานะคะ แล้วก็ใส่เนยเค็มตามลงไปค่ะจำนวน 20 กรัม คนให้เนยละลายนะคะ แล้วก็รีบนำไปราดใส่หน้าขนมได้เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็แนะนำให้ทำด้วยความรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวตัวซอสของเราจะเซ็ตตัว แล้วก็เวลาราดเขาก็จะไม่เรียบไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเคาะๆเขย่าเขย่านะคะ ให้หน้าเขาเรียบเนียนค่ะ อันนี้เราก็จะโรยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลนะคะ ปริมาณก็ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนเป็นอัลมอนด์หรือว่าเม็ดน้ำตาลสีๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อเค้กที่ได้ของเราก็มีความฉ่ำมากๆเลยนะคะ ตัวซอสก็มีความเข้มหอมกำลังดีเลยค่ะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองทำทานดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ